แข็งดี
แข็งดี ไม่เป็นไรครับ
คน
ผมเล่น แพลงต้อน ทำไมอ่ะ กูไม่ได้เปิดไมค์กูคุยกับคนดู เฮีย มึงบ้าปะเนี่ยมึงดูไมค์กูด้วยดิไอ้แม่งเอ้ยไม่อยากจะพูด
ไม่เปิดไมค์อะไรมึงเปิด
กูไม่ได้เปิด
ไม่เปิดในเกมเปิดใน
กูเปิดในนี้นี่กูคุยกับคนดูนี่ มึงอ่ะเปิดไมค์มึงอ่ะเนี่ยเปิดไมค์อยู่คนเดียวเลยนี่เอ้ยมีดแม่งแทงแม่งเลย
แหมเก่งจังเลยหน้ากล้อง
เอ้า มึงเข้าใจการ entertain คนดูประมาณ 348,000 ล้านคนอยู่ในนี้เข้าใจปะ มึงจะมาแคร์เมียได้ไงวะนี่ไอ้เหี้ยมีมีดไหมกูแทงทีมตัวเองได้ด้วยนะตอนนี้
ฝนพี่ฝนมานี่
เอ้ยกูบินคู่เลยมันไง
สวัสดีค่ะ ใช่
ก็ซิล่าทำลาย stream ครับ
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงให้ฟัง
สวัสดี สวัสดีคุณเมธ
ตายกูว่าข้างล่างตาย ขี้แตก ขี้แตกขี้แตกไหมขี้แตก เกือบแตกครับผม ทีมงานต้องเอา10 ล้อมาชนเว้ยเมียกูถึงจะตายมึงรู้เปล่า กูลงมาช่วยล่างเมื่อกี้ให้กูกลางแก สัตว์ กูลงมาล่างมึงให้กูกลางกูลงล่างให้กูกลาง เฮ้ยกูอยากจะแยกล่าง แตกหนึ่งกูเนี่ย ไม่ใช่มัน โอ้ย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 เหี้ยแวนมา แวนมา เรียบร้อยขี้แตก
ด่านาคอสดีกว่า
ด่ามันเถอะ
เลว
ติดหิน
ไม่ตอนมันเข้ามันไม่มา มันเป็นตัวทำ
มันเดินติดหินอยู่กูเห็นเน็ตมันไม่ดีอย่าไปว่ามันสิ กูเห็นมันเดินติดหินอยู่เพื่อนกูอยู่ข้างมึงเพื่อนเมียกูแม่ง ชอบบ่น
เนี่ย
นาคอสมึงทำดีแล้วนาคอส มึงทำดีต่อไปมึงฟาร์มไปเลยมึงฟาร์มให้เป็นฮีโร่แห่งประเทศไทยไปเลยนาคอส นาคอสบอกถอยเว้ยฟังมันหน่อยฟังมันหน่อย stun ไว้ก่อนกับดัก <laughs> นาคอสเมียกูด่าพ่อมึงแล้ว กูตายด้วยไม่ต้องห่วงไอสัตว์ตายด้วยกัน ไม่ต้องห่วง ไอ้เหี้ย นาคอส แหม มึงเอาใหญ่เลยนะอ๋อมึงกระโดดมาวาร์ปแม่ มึงนี่มันสุดๆจริงๆมึงนี่คืออันดับหนึ่งของประเทศไทยไปเลยเอาแรงอะไรใช่ไหม แรงโกเขาแรงโก อยากรู้ rank อะไรผม rank Gold ครับผม Gold and Platinum มารู้จักเปล่า คุณคีริศักดิ์ กิติศักดิ์คุณกิติศักดิ์
โหแล้วแม่ง
กดไลค์ให้แม่งด้วยเฮียเอาไปเลยหัวใจนาคอสเลยสัส
กูจะเล่นอะไร
เนี่ยพอจะเล่นแล้วก็เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยไอ้เหี้ยมึงไม่บอกก่อนจะกบเกมวะ <laughs> ไอ้ชิบหายพอกูออกมามึงเล่นด้วยเล่นด้วยกูจะทันไหมเนี่ยฮะ เนาะบ้านนี้นอนดึกอ๋อบ้านนี้นอนดึกครับบ้านนี้ดูดครับ
โอ้ย
โอ้โหไอสัตว์
ฝน
ซับเล่นหมึกไหมคะเนี่ย ใครคือซับวะ
แข่งดี
แข็งดี ไม่เป็นไรครับ
คน
ผมเล่น
ครับ
แพลงต้อน
คุยกับกู แหม
ทำไมอ่ะ
ทีเนี้ยครับ
กูไม่ได้เปิดไมค์กูคุยกับคนดู เฮีย มึงบ้าปะเนี่ย มึงดูไมค์กูด้วยดิไอ้แม่งเอ้ยไม่อยากจะพูด
มึงไม่เปิดไมค์อะไรมึงเปิด
กูไม่ได้เปิด
ไม่เปิดในเกมเปิดในไลฟ์
กูเปิดในนี้นี่กูคุยกับคนดูนี่ มึงอ่ะเปิดไมค์มึงอ่ะเนี่ยเปิดไมค์อยู่คนเดียวเลยนี่เอ้ยมีดแม่งแทงแม่งเลย
แหมเก่งจังเลยหน้ากล้อง
เอ้า มึงเข้าใจการ entertain คนดูประมาณ 348,000 ล้านคนอยู่ในนี้เข้าใจปะ มึงจะมาแคร์เมียได้ไงวะนี่ไอ้เหี้ยมีมีดไหมกูแทงทีมตัวเองได้ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ฝนมีฝนมานี่
เอ้ยกูบินคู่เลยมันไง โคตรเท่เพื่อน เอาดิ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 สัตว์สัตว์ เฮียหน้าเมียกูลอยมาเลยตอนตีเนี่ย <laughs> เอ้ยแล้วเลนหลักเขาอยู่ตรงไหนวะ
เลนมึงอะอยู่ล่างปู
มันไม่มีมังกรอ่ะ
ตายคนแรกอีกแล้วกูเนี่ย
นั่นแหละสุดยอดแล้วเอาตำแหน่ง first blood ไป <laughs> คนอ่อนเงี้ยแหละ first blood ใครฆ่าเมียกูกู donate ให้
กลางอะกลางอะลงไปทำไมล่างกลาง
อย่าไปฟังผีเสื้ออย่าไปฟังมัน อยู่กับผมโอ้ยกูโดนแล้วมึงบอกให้ฟังไงบอกให้ไปกลางไง มึงเห็นไหมเนี่ยมาสิบ ผีเสื้อกูแตกแน่เป็นหิ่งห้อยไปแล้วครับตอนนี้ผีเสื้อของผมดึงกูด้วยไม่ต้องดึงมึงคนเดียวอ่ะ
มึงเล่นไหมมึงไม่ต้องพิมพ์มึงเล่นน่ะ
ไอ้บ้าซับบ๊อบสกับบับบุบบับเฮ้ยไปช่วยเมียไม่ทัน
แหม
มึงเห็นไหมว่าวิ่งขาแตกมาเลยเนี่ยเห็นปะ
เอาดิมึงเอามันดิ
เอานี่ร้านมึงฆ่าเมียกูร้านมึงจะฆ่ากูด้วยร้าน วาย นี่กูมาล้างแค้นมึงดูดิเนี่ยไอ้เหี้ย ขนาดไหนเนี่ยต้องรักขนาดไหนอ่ะ
ไปบนไปบนมั่งนี้ล่างก็ดีเนี่ย
โอ้โหกูมาช่วยมึงเนี่ยเหี้ยให้กูไปล่างเงี้ย ก็กูมาแก้แค้นมึงไงมึงโดนยิงในป่าไงกูเห็นบัตแทงมึงกูเห็นเลยมิดด้ามเลย อย่ามากูเห็นอยู่วิ่งเงี้ยตุ้ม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 เลย เฮียบัตโหดจัดเลยว่ะ ไปแล้วครับเมียกูไปแล้วครับวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งปาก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 รอแม่งดึงชะหมอสวยไอ้สัตว์สวย นั่นแหละตายไปเลยหาย รอเขาให้แล้วครับเมียกูตายไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยใครฆ่าเมียกูวะกูเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้ เฮ้ยกลางยังไงวะน่ะ
อ่อนยิบหาย
อ่อนชิบหายเหี้ยเมียกูเนี่ย <laughs> เฮ้ย
ดูสกอร์
เย็ดเค อีโว แคคเกอร์ เดี๋ยวมึงเจอน้ำฝนให้สัตว์ เห็นไหมฝน09อ่ะ เฮียโคตรเท่ชื่อไอดีโคตรเท่เฮียไม่ต้องคิดใช้หัวมีโป้งตีนคิดยังได้ไอ้เหี้ย น้ำฝน09อ่ะสัตว์จะเจออย่ามาสัตว์ยิงแม่งเลยโอ้โหแตก โอ้โหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยทีมกูแม่งโหดจริงๆเลย ยกเว้นเมียกูเนี่ย
มึงดูสกอร์กูด้วยว่า
พูดเบาๆก็เจ็บ
ดูสกอร์กูด้วยว่ากูอะ
เย็ดเท ไม่มีใครโหดกว่าเมียกูแล้วกูบอกเลย โดนแล้ว
ได้ป้อมรอด
นี่มีได้ป้อมด้วยกบเกลื่อนการตายของตัวเอง
เนี่ย
<laughs> ทาร่าอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวไม่มีเหรอเล่นตัวอะไรอ่ะ เอ้าเฮียกูเพิ่งเห็นว่ากูมี เอามึงนี่เล่นตัวนี้เหรอ เคแล้ว ไอ้ที่มันสตันไม่โดนอะนะ อ๋อโดนหลายรอบโดนหลายรอบโอเคเด้อเชื่อ บอลบาวกูจะลงไปบาวแล้วเพื่อน ใครแพลตินัมไม่ได้เล่นกูแล้วกูลงไปบาว เตรียมตัวเข้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อห้องไปนะครับใครได้เข้าก็เนี่ย เห็นปะ MVP อ่ะเห็นไหมได้ดูกันปะ MVP อ่ะได้ดูปะมึงได้ดูกันนะมึงได้ดูกันปะ นี่เอาเป็นตัวอย่าง 4.2 ไอสัตว์ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เอ้าทำไมเลือกอย่างเงี้ย
ก็มันมีไดมอนด์ไง
สัตว์เอ้ยกูจะเล่นชิวๆเนี่ย เฮียกูยังเกลียดเลย diamond เนี่ยไอ้เฮียรีบเป็นรถกันเลยนะ ใครขึ้น diamond มึงรีบลงเป็น plat กันเลยนะ สัตว์เอ้ยกูไม่อยากเลือกเนี่ยกูไม่อยากรอเนี่ย รอเฮียรับทำนับถอยหลังทำเฮียอะไรมึงก็เลือกกันปั๊บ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 ได้ป่าวะมึงก็เลือกมาเล่นเลยอ่ะ Carry คืออะไร เนี่ย carry ไอ้สัตว์แวนคือ carry carry คืออะไรหน้าที่มันคือที่อะไร
ยิงป้อม
ตีป้อม ไอ้สัตว์กูมาฆ่ากูนักฆ่า มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ถ้ามึงเก่งมึงก็ฆ่าได้
และใครหน้าที่ฆ่า
สงสารพี่ปู่มากเลยเพราะเข้ามาหน้านี้ตอนแรก
เฮียแบบผิดหวังเลย สัตว์เอ้ยมึงรู้ว่ากูเลิกเล่นเกมนี้เพราะอะไรเพราะไอ้เฮียไดมอนด์เนี่ยแหละ เฮียฝ่าจะได้เล่น10 นาทีกว่า
ลุงเมฆเอง
โอเคครับลุงเมฆ สวัสดีกราบสวัสดีลุงเมฆเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน กราบสวัสดีลุงเมฆด้วยนะครับผม ปิดพอแค่นี้พอทักทายกันแค่นี้ พอ <laughs> จบบทสนทนามีเท่านี้ ไม่ต้องคุยกันแล้ว inner ล้วนๆหยิบน้ำมีน้ำอย่าตกใจผมเอง รูปหน้าตกใจอยู่ โอ้โหโบ๊ะเชียว หน้านี่ขาวพลัก หน้าไม่มองเลย ลุงเมฆครับเอา ID EPR คนไหนมาเล่นครับเนี่ย
อีปู่ก็รับอย่างไวเลย
กูไม่ต้องรับมันเข้ามาเองกูไม่ใช่หัวหน้าห้อง กูเลขที่2หัวหน้าห้องเลขที่1สัตว์เอาเอ้ยล่อแม่งเลยเพื่อนตีแม่งตายไปหนึ่ง บอกแล้วว่าอย่ามาหึมกับครอบครัวกู
ฮะ
ไอ้ต้นต้องใครสอนเป็นไดมอนด์แล้วยังจะมีคำถามอีก ใครทุบใครทุบ ใครทุบใครทุบอะไรตับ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 เนี่ยเข้าไมค์อยู่เลยตับตับตับใครทุบอะไร อ้าวยางตำใหญ่เลยตำใหญ่เลย ใครทุบอะไรวะ มันจะเอาเราว่ามันหลอกเราวะ เฮ้ <laughs> เฮียเมียกูมีเรดาร์ ในป่ายังรู้ โอ้โหเริ่มไม่เจ๋งแล้วคุณเมฆ ดึงไปแล้วก็จะติดใครทุกคนนะโดนอีกแล้วเมียกูโดนดึงเงี้ยอ่อยอ่อยอ่อยก็หน่อยเพราะว่า เอ้ยเอ้ยโดนดูดครับเอ้ยเอ้ยช่วยหน่อยครับเพื่อนหูสวยว่ะหูยหูยหูยขี้แตกงี้ขี้แตก โหงี้สวยเลยงี้สวยจังหวะงี้สวยเลยแบบไอ้เหี้ย เอาแอดเวนเจอร์เลยอ่ะตอนที่แบบแม่งเรียกมา ในวงเวลา ป้อมไม่แตกนี่จบได้เลยจบได้เลยจบให้ด้วยปับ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  เฮ้ยเพื่อนหมดตีเลยนะโอ้ยสวน เหี้ยอีกหน่อยนึงสวนมะพร้าว